สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ พอดีนี่มาที่การไฟฟ้าครับ การไฟฟ้าบางบัวทองใกล้ๆบ้านนะครับ พอดีว่าเรื่องงามยามดีครับ จะมาขอมิเตอร์ชั่วคราว นะครับ เพราะว่าจะ ทำที่พักนะครับ ก็เลยมาขอมิเตอร์ไฟไว้ก่อนนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เคยขอมิเตอร์ประปาไปแล้วนะครับ ก็ไปใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ถาวรเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาขอมิเตอร์ชั่วคราวของไฟฟ้านะครับ ผมลองเข้าไปดูรายละเอียดในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในอินเทอร์เน็ตว่าการขอมิเตอร์ชั่วคราวของไฟฟ้านครหลวงนะครับ ตรงเขตตรงนี้ตรงที่ของผมเนี่ยมันจะติดของนครหลวงนะครับ ผมเข้าไปดูว่ามันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการขอมิเตอร์ชั่วคราว นะครับ ก็พอจะ คร่าวๆได้ว่ามีอยู่ 3-4 อย่างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนี่เป็น ตัวสำเนาโฉนด ทั้งสองหน้านะครับ ตรงที่ดินของเรา นะครับสองคือ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะครับ ของเจ้าของโฉนด นะครับเซ็นสำเนาถูกต้องเรียบร้อยนะครับ3หนังสือมอบอำนาจไอ้ตัวนี้คือถ้าหากว่าเจ้าของโฉนดไม่ได้ไปขอเองนะครับ ถ้าเจ้าของโฉนดไม่ได้ไปขอเองต้องทำหนังสือมอบอำนาจให้คนอื่นไปต้องเตรียมหนังสือมอบอำนาจนะครับเซ็นเรียบร้อยนะครับ และก็ต้องมีสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของ ผู้รับมอบอำนาจไปด้วย นะครับอันนี้คือเป็นเอกสารหลักๆที่ว่าจะใช้นะครับ ส่วนเอกสาร อย่างอื่นนะครับที่ผม เอาไว้ด้วยก็คือเป็นตัวเอกสารที่ใช้ในการขอผมเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วผมก็พิมพ์เลยว่า แบบฟอร์มการขอมิเตอร์ไฟฟ้าชั่วคราวของนครหลวงนะมันก็จะขึ้นมาผมก็ปริ้นออกมา แล้วก็กรอกรายละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สามารถปริ้นได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามาที่เขาบอกว่าสามารถไปขอได้ที่ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีผมปริ้นออกมาพร้อมกับตัวหนังสือมอบอำนาจนะครับผมก็เซ็นมาจากบ้านเลยนะครับทำมาจากบ้านเสร็จสรรพแล้วก็มา ค่าใช้จ่ายในการขอนะครับ ในการขอมิเตอร์ชั่วคราวนะครับ ที่เห็นก็ ที่มีตารางขึ้นมาให้อยู่ที่ 10,400 บาท นะครับ แพงเหมือนกันนะครับ เป็นค่าประกันมิเตอร์ชั่วคราวนะครับ 10,400 บาท นะครับ เตรียมเงินไปด้วยนะครับ เป็นเงินสดนะครับ เพราะว่า จากที่ผมเคยมาจ่ายค่าไฟนะครับ เคยมาจ่ายค่าไฟเมื่อก่อน เขาไม่รับสแกนไม่รับโอนนะครับรับเงินสดเท่านั้นผมเลยต้องถอนเงินออกมาก่อนนะครับถอนเป็นเงินสดติดตัวไว้เลยนะครับจะได้ไม่ยุ่งยาก นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเข้าไปดูแล้วก็เปิดดูหลายๆเพจนะครับแล้วมีคนบอกว่าให้ไปหาเลขมิเตอร์ใกล้เคียงเหมือนของประปาตอนนั้นนะก็ต้องไปขอ ประมาณเลขมิเตอร์หรือเลขที่บ้านใกล้เคียงที่เขามีมิเตอร์ประปาอยู่แล้วนะครับหรือว่าขอถ่ายตัว บิลค่าน้ำสมัยก่อนนะตอนไปขอมิเตอร์น้ำนะครับแต่ว่าของค่าไฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอถ่ายตัวหน้าบิลค่าไฟอ่ะของ บ้านที่ใกล้ๆที่ของเราอ่ะเอาไปด้วยนะครับ จริงๆเขา เท่าที่ผมอ่านเขาบอกว่าเขาเอาตัวเลขมิเตอร์ของมิเตอร์ใกล้เคียง นะครับมันก็จะง่ายหน่อย นะครับนี่ก็เตรียมเอกสารประมาณนี้นะครับ3-4อย่างเดี๋ยวผมมาไล่อีกทีนะที่ผมเตรียมไปนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปไฟฟ้าแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าไฟฟ้าแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับผมมา เตรียมเอกสารก่อนก็มีสำเนาโฉนดหน้าทั้งสองหน้านะครับเซ็นสำเนาถูกต้อง สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของโฉนดนะครับหนังสือมอบอำนาจถ้าเจ้าของโฉนดไม่ได้มาขอเองนะครับ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจ นะครับแล้วก็ตัวเงิน 10,400 บาทนะครับถือติดตัวไปเลยพร้อมกับเลขมิเตอร์ใกล้เคียงหรือ เป็นไปได้ก็ขอ ให้เขาถ่ายหน้า ตัวบิลค่าไฟของบ้านข้างๆข้างๆที่เราเอาไปด้วยนะครับและเดี๋ยวไปไฟฟ้ากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเอกสารที่เตรียมมาเนี่ยที่เราได้จากอินเทอร์เน็ตเตรียมมาเนี่ยมันครบถ้วนไหมมันขาดเหลืออะไรหรือเปล่าแล้วสามารถขอได้เลยไหมนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ นี่นะครับผมเข้าไปขอบัตรคิวมาแล้วนะครับได้บัตรคิวมา อีกประมาณสัก 6-7 คิวนะถึงจะถึงนะผมเลยออกมารอข้างนอกนะครับเพราะว่าข้างใน คนก็เยอะพอสมควรนะครับเลยมารอข้างนอกมารอในรถดีกว่า นะครับเดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปนะครับไปดูว่าใกล้ถึงคิวเราหรือยังนะครับผม โอเคครับเข้าไปขอมาแล้วนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีอะไรติดขัดหรือเอกสารครบถ้วนหรือเปล่ายังไงนะครับผม นะครับเอกสารที่เราเตรียมไปก็ ครบครับเกินซะด้วยซ้ำนะครับตัวสำเนาทะเบียนบ้านของผมเองนะครับของผู้รับมอบอำนาจไม่ต้องใช้ นะครับใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัว เลขที่มิเตอร์ข้างเคียงนะครับถ้าใครไม่มีไปอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับถ้าที่ผมถามมานะครับถามพี่เข้ามาถ้าไม่มีเลขมิเตอร์ข้างเคียงเราต้องวาดแผนที่ของที่ดินของเราอ่ะที่ว่าจะขอไฟฟ้าไปติดอ่ะอยู่ตรงไหนใกล้เคียงกับอะไรประมาณนี้นะครับต้องนั่งวาดแผนที่กันก่อนแต่ถ้าเรามีเลข มิเตอร์ไฟฟ้าข้างเคียงไปด้วยเนี่ยเขาจะคีย์ไปในตัวระบบแล้วก็สามารถปริ้นออกมาได้ว่าโอเค ถ้ามิเตอร์ข้างเคียงอยู่ตรงนี้ ไอตัวที่ของเราอ่ะอยู่ตรงไหนเขาจะไม่เอาออกมาให้เราชี้อีกทีหนึ่งนะครับก็มันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะไม่ต้องมานั่งวาดกะว่าถนนชื่ออะไรซอยชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างเสียเวลานะครับแล้วก็ ตัว ค่าใช้จ่าย 14,400 บาท400 บาทเป็นค่าขอมิเตอร์ชั่วคราว 10,000 เป็นค่าประกันมิเตอร์ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวพอเราใช้มิเตอร์ชั่วคราวเสร็จแล้วเรามาขอคืนนะครับขอคืนมิเตอร์ชั่วคราวแล้วขอเป็นมิเตอร์ถาวรแทนเนี่ยเราสามารถทำเรื่อง ขอคืนเงิน 10,000 บาทได้ นะครับผมพอขอคืนเงิน 10,000 บาทได้แล้วหลังจากที่ถอดมิเตอร์ชั่วคราวไปแล้วนะครับสามารถขอคืนเงิน 10,000 บาทได้ แล้วก็ทำเรื่องขอมิเตอร์ถาวร ใหม่เลยได้นะครับค่าใช้จ่ายในการขอมิเตอร์ถาวรอยู่ที่700 บาทนะครับ700 บาทรู้สึกจะได้ถึงไฟที่ผมขอวันนี้เป็นไฟเป็นมิเตอร์15 แอมป์นะครับ15 แอมป์เพราะว่าเป็นที่ในสวนนะครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะแต่ถ้าของใครคิดว่าจะใช้ไฟเยอะนะครับมีแอร์มีนู่นนี่นั่นเยอะมากมายก็ลองไปดูว่ามันจะมีเป็นตารางให้เลยว่าถ้าใช้ไฟ15 แอมป์34อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบอกว่าเท่านี้เสียกี่บาท นะครับไอ้ของผมมา15 แอมป์จ่ายอยู่ที่ประมาณ700 บาทถ้าเป็นมิเตอร์ถาวรนะครับผมแต่วันนี้คือจ่ายเยอะไว้ก่อนนะครับก็บอกเข้าไปและอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีในตัวเอกสารอ่ะมันจะมีให้เรากรอกว่าเราจะใช้มิเตอร์ชั่วคราวอ่ะประมาณกี่เดือนกี่วัน นะครับของผมกรอกไว้ว่าประมาณ2 เดือนนะครับเสร็จก่อนไม่เป็นไรนะครับเสร็จก่อนไม่เป็นไรถ้าเสร็จช้าก็ค่อยแจ้งเขาอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าเสร็จก่อนก็ไปทำเรื่องขอคืนมิเตอร์ได้ไม่เป็นไรเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ไปขอมิเตอร์ ตอนที่เราจะยกเลิกมิเตอร์ชั่วคราวทำเรื่องขอมิเตอร์จริงไปเลยนะครับเพราะเวลามันจะเหลื่อมล้ำกันเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเรื่องคืนมิเตอร์ชั่วคราวไปแล้วแต่มิเตอร์จริงไม่มา บ้านเราจะไม่มีไฟใช้นะครับมันจะยุ่งยากนะครับให้ไปขอพอจะถอนไปขอโน้ตเผื่อไว้เลยเพราะว่าระยะเวลาในการไปติดตั้งมิเตอร์ วันนี้นะที่ผมมาขอมิเตอร์ชั่วคราวนะครับ พี่ก็บอกว่าเวลาประมาณ1 อาทิตย์นะครับไม่รวมวันหยุด นะครับจะมีทางทีมช่างติดตั้งอ่ะจะโทรเข้ามาหาและนัดกันว่าให้ไปตรงที่นะครับนี่คือเป็นในตัว ข้อปฏิบัติเหมือนตอนเราขอมิเตอร์ประปาก็ประมาณ 7 วันเหมือนกันไม่รวมวันหยุด นะครับก็จะมีคนโทรมาแล้วนัดไปเจอกันตรงที่เลยนะครับ แล้วก็ผมถามพี่เข้ามาว่าไอตัวมิเตอร์ไฟฟ้าชั่วคราวกับมิเตอร์ถาวรอ่ะค่าใช้จ่ายเขาเรียกอะไรค่าไฟอ่ะ มันต่างกันเยอะไหมเขาบอกว่าถ้าเอาแบบกลมๆเลยอ่ะมิเตอร์ถาวรอ่ะมันจะไล่เป็นขั้นบันไดนะครับพี่ก็บอกเป็นขั้นบันไดอาจจะเริ่มจาก3บาทกว่า แล้วก็ไล่ไปเลย4บาทกว่า5บาทกว่าอะไรเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับหน่วยที่เราใช้เป็นบ้านปกติก็เริ่มจาก3บาทอะไรเงี้ยถ้าใช้เกินเท่านี้ก็จะคิดเป็นบริษัทอาจจะมีค่าไฟแพงขึ้นอีก step หนึ่งถ้าเกินจากนี้อาจจะคิดเป็นโรงงานอะไรเงี้ยนะครับก็บอกเป็นขั้นบันไดเริ่มจาก3บาทกว่าแต่ถ้าเป็น มิเตอร์ชั่วคราว มิเตอร์ชั่วคราวมันจะเริ่มตั้งแต่7ไม่ใช่ตั้งแต่ดิเริ่มที่7บาทกว่าหรือมึงบวก VAT บวก FT อะไรแล้วนะครับบอก อยู่ที่ประมาณ7บาทประมาณ7.50 บาท ค่าเดียวเลย คุณใช้เท่าไหร่เอามาคูณ7.50 บาทเลยนะครับมันก็จะแพงขึ้นนิดนึง ไม่นิดแหละครับก็คือแพงขึ้นมาเกือบเท่าตัวจาก ตัว ค่าไฟปกตินะครับที่เริ่มจาก3บาทกว่านะครับพี่ก็เลยแนะนำว่าถ้าใช้เสร็จแล้วถ้าใช้มิเตอร์ชั่วคราวเสร็จก่อสร้างเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วอ่ะให้รีบมาขอคืน แล้วก็ใช้เป็นมิเตอร์ถาวรนะครับค่าไฟจะถูกลง นะครับผม ส่วน ถามว่าแล้วว่าเวลาช่างเข้ามาติดตั้งเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยว ไว้ ผมต้องโทรไปถามกับทางทีมช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ไว้คุยกับทีมช่างดูว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยววันที่ช่างมาติดตั้งยังไงก็เดี๋ยวจะมาคืบหน้ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเป็นคลิป สั้นๆมาแนะนำมา เรียนรู้การขอมิเตอร์ชั่วคราวกันนะครับของไฟฟ้านครหลวงนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับในคลิปต่อไปยังไงก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนอในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ